สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วกับผม H P S Channel เกม The King of Fighters All Star สงสัยไหมครับว่าผมทำโปรไฟล์อาคุมะทำไม ก็วันนี้ผมจะมาวัดดวงนะ แล้วก็จะอธิบายเกี่ยวกับการสร้าง memory ของ EX นะ ที่ว่าคลิปช่วงแรกๆกับว่าเป็นไอ้ซองจดหมาย EX อ่ะก็มาลอง เปิดกันดูนะ แล้วก็ทำกันดู ก็เป้าหมายผมอยากได้สีม่วงนะผม ไงอะอาคุมะผมมันสีดาวอะและผมมี memory ของเขาอะอีกอันนึงนะ ผมพาไปดู memory เนี่ยผมมีอีกอันนึงก็ ไอ้กล่องที่ผมจะเปิดอะ ไหนละ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยผมมีหนึ่งชิ้นไงเนี่ย ไอ้กล่องสุ่ม Memory EX นะสายธาตุ ก็มีทั้งหมด5ธาตุนั่นแหละอย่างที่เพื่อนๆเข้าใจกันนะ แต่ว่าผมอยากได้สีม่วงโดยเฉพาะนะก็จะต้องการปั้นอาคุมะแต่ถ้าไม่สีม่วงเราจะมาดูว่าผมจะทำยังไงนะ มันก็มีสูตรเยอะนะง่ายๆไม่ยาก ก็ลองกดใช้เลย สีอะไรสีม่วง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  ม่วง ก็ก่อนเป็นสีแดงผมใช้ไปแล้วไง สีเขียว ไม่เอ้ย ถ้ามาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมไม่ตรงสูตรของเราเราก็ไปที่ Memory เหมือนเดิมนะเหมือนเมื่อกี้แหละ ก็ไปที่กล่อง Memory อันนี้ไง ถ้าเราต้องการเปลี่ยนธาตุเนี่ยเราก็มาตรงนี้นะ อันนี้ผมต้องการสีม่วงอย่างแรงนะสีเขียวผมได้ไปแล้วก็กดสีม่วงปุ๊บตกลง แล้วก็ผม มีครบ100เศษแล้วไง ไอ้100เศษได้จากตรงนี้นะผมพาไปดูอีกที ไอการเล่นคานิวันเนี่ยให้สะสมเอานะ ตีได้ตีดีก็ตีเอานะ50เนี่ย บอกเลยว่ายากเหลือ5วันแล้วก็น่าจะได้สัก500แหละ ก็ไปที่กล่อง memory เหมือนเดิมนะMemory ก็ปุ๊บ ก็การเปลี่ยนธาตุแล้วก็เลือกสีม่วง ฮะ อันนี้เอาใครดีที่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ เนมเลด1แล้วมันเกินแล้วโอจิ1แล้ว5แล้ว แล้วก็เอา นี่ก็ได้น้องเครื่องคิมนี้ปล่อยแล้วไม่เอาผลระวัง นี่กว่าคือมันเกินแล้วไงพ้น EX แล้ว ก็ มาปุ๊บ กดใช้เลยเก็บดีกว่า <laughs> น้องนี่เก็บไว้ดีกว่ามันได้ยากมันได้ยากไม่ใช่เลยหรอกนี่เชอร์มี่ก็นี่จะกินไม่ได้ ก็มี100นะครับก่อนผมเคยทำแล้วแต่ว่าผมไม่มีเศษอันนี้มันครบ100ไง เป็นสีม่วงโอเคแบบนี้นะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันนะ ก็ได้ memory เปลี่ยนธาตุนะ EX ก็ไปที่ fighter ไปที่โซน fighter ปุ๊บ ไปที่ตัวที่เราต้องการจะปั้น ฮะเลือกเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ก็เลือกอันนี้ ก็เหมือนปกติการปั้นนะฮะแต่มันจะใช้เศษไอ้นี่ไง ไม่ใช่ซองจดหมายนะเป็นการตัวแปรธาตุอ่ะแปรที่แกแปรสิบ memory อ่ะ อัพ โอเค5 ดาวสักที หลายคนอาจจะถามนะเอ้ยพี่อาคุมะมันตกรุ่นแล้วไม่ใช่เหรอทำไมต้องมาอัพมันด้วย คือยังไงอ่ะจุดประสงค์ของผมอ่ะ ผมอยากทำทุกคนลัมโบอ่ะไอ้มันได้5 ดาวนะ5 ดาว EX อ่ะ ทุกคนลัมโบนะไปผมกัดติดไฟเตอร์อย่างเดียวที่ผมทำไม่ได้อ่ะ พอไม่300ดูก่อน ผมก็เลยว่าโอเค ผมก็ต้องแบบว่ายังไงอ่ะอยากจะปั้นเขาให้ครบนะได้อ่ะ5 ดาวไอ้ทุกคอลัมโบอ่ะโอ้กินได้อยู่ ก็ปั้นไป ฮะ ยังไงมันกระตุกจริงเว้ย โอเคได้แล้ว คือถ้าเกมมันปิดตัวไปยังไงผมก็นอนหลับปิดตาแล้วแหละ <laughs> ไม่เอาไม่แช่งตัวเองนะเป็นอะไรนะนอนหลับปิดตาสบายได้แล้วแหละว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วนะทุกคนลัมโบของเราก็ได้มา5 ดาวแดงบวกมาเลยนะ แต่ว่า EX แบบเปิดผนึกอ่ะ นะฮะแล้วก็ปั้นไปก่อน หลายคนคงทำไม่เสร็จแล้วแหละแต่ยกเว้นผม <laughs> เอาจริงเว้นผมนะ ผมชื่อชาลาอะไรอยู่ คราวที่แล้ววางแผนผิด กดพลังอีกทีใช่ไหม เนี่ยได้ก็ใส่เข้าไป มันครบแล้วแหละ ป้างเข้าไปดาวแดงบวก น่าจะไม่พอไอ ตัวหลอด EP SP ไม่พอ อ๋อนี่ยังไม่ได้ปลุกเลยปลุกไหนวะ จดจอนี่ก่อนดีไหม ฮะ เพราะว่าอันนี้ผมได้เคียวแล้วไง เป็น นี่ดีกว่า PVE ใช่ไหม PVE ใช่ไหมผมจะเน้นใน PVP อ่ะ มันเหมือนกันเหรอนี่ดีกว่าเท่กว่า โอเคก็นี่เอา นี่ก่อน ทะลุเกาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะไม่ถึงปั้นนี้ก่อนใส่นี้ก่อน ได้ 15,000 ไหมวะ <laughs> โอเคนิดหน่อยผมก็ไปอัพต่ออ่าฮะ สั้นๆครับคลิปนี้ไม่ยาวไม่อะไรมาก ครับถ้าหากว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องผม ส่วนนี้ก็จะลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย